สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้คุณป้าสายเปรี้ยวพาเที่ยวพากิน ก็วันนี้เป็นวันจันทร์นะคะ วันจันทร์อีกแล้ว วันนี้ก็จะเริ่มการทำงานนะคะ การวันคือเรามาเช่าที่อยู่ในตัวตัวเมือง คือร้านเดิมของคุณป้าสายเปรี้ยวเนี่ยจะอยู่ เส้นสองนะคะ เส้นที่สอง แต่ตอนนี้ สถานการณ์อะไรมันก็ไม่ค่อยดีใช่ไหมคะคุณป้าสายเปรี้ยวก็เลยมา เช่าอยู่ในตัว อำเภอเลยนะคะ ใกล้ๆปั๊มปตท ใครผ่านไปผ่านมาจะได้เห็น เรามีแผนการจะทำร้านกาแฟ ร้านก๋วยเตี๋ยว ร้านอาหารตามสั่ง คือเป็นศูนย์อาหารนะคะ มาดูว่าเราเช่าที่ ที่ของเราที่ว่างเปล่าตรงนี้ เราจะทำอะไรมันถึงจะสวยนะคะ มาดูกันนะคะ ว่าเราทำอะไรมันถึงจะสวย น่านั่ง ลูกค้าถึงจะได้ ได้เข้ามาร้านนะคะ มาดูกันค่ะ เนี่ยฝรั่งก็ทำงานอยู่นะคะ <laughs> ตอนนี้เราก็ยืนอยู่ที่ ที่ หลักของเรานะคะ ที่ของเรา ตรงนี้ก็เป็นปั๊มปตท ถ้าใครมาจากอุดร ใครมาจากอ่ะ ถ้าเข้าอำเภอบ้านดุงมาจากอุดรมาจากสกลมาจากอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะเข้าทางนี้นะคะ ก็จะเข้ามาถนนเส้นนี้นะคะ ก็อยู่ติดร้านรวมสินไทยนะคะ ร้านรวมสินไทย นี่ก็เป็นที่ ของเรานะคะ ที่เราจะสร้างไว้นะคะ ดูความกว้างนะคะ เราก็กั้นไว้นิดหน่อยบังสายตานิดหน่อยนะคะเพราะมันโล่งโจ้งเกินไป นี่เราก็จะทำเป็นที่ไว้จอดรถนะคะ ร้านของเราก็จะอยู่ข้างในนะคะ แปลนบ้านของเราก็จะอยู่ข้างใน ตอนนี้รอ เทศบาลเซ็นอนุมัตินะคะ มันก็จะกว้างประมาณไร่หนึ่งนะคะ ไร่หนึ่งกว้างขวางค่ะ เราจะมาเอ่อให้ดูก่อนที่เราจะสร้างนะคะ อย่าลืมติดตามกันนะคะ ว่าเราจะสร้างแบบไหน เราจะทำแบบไหนนะคะ ร้านของเราถึงจะน่านั่ง เราจะทำเป็นศูนย์อาหารนะคะ ศูนย์อาหาร ของอำเภอบ้านดุง เน้นก๋วยเตี๋ยวเรือปอประทีปสาขาบ้านดุงนะคะ ใครผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมแวะนะคะ ตอนนี้เราก็รอ รถหินมาลงหินไว้ให้มันสูงขึ้นนิดหน่อยนะคะ เป็นไงบ้างคะ ใครมีไอเดียอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะคะ ว่าเราจะทำแบบไหนให้มันน่านั่งนะคะ เพราะแค่เราวันนี้เราจะปรับพื้นที่ พรุ่งนี้ก็จะทำห้องน้ำก่อนนะคะ เพราะว่าช่างจะอยู่ทำงานต่อไปก็ต้องมีห้องน้ำใช่ไหมคะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืม ฝากช่องคุณป้าสายเปรี้ยวพาเที่ยวพากิน ช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้คุณป้าสายเปรี้ยวด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ